บทที่ 1 มาโผล่ที่นี่ได้ยังไง เปลือกตาสีชาของคนตัวเล็กหนักอึ้งเหมือนมีใครเอาหินมาถ่วง เสี่ยวเฉิงปรือม่านตาอย่างสุดความสามารถ กลิ่นไหม้ของกำยานไม้มันฉุนจนระคายเคืองโพรงจมูก เฮ้ย หน้าผากชนเข้ากับอะไรบางอย่าง เสียงร้องโอยของคนร่างใหญ่ที่กำลังคร่อมอยู่ข้างบน มันช่วยเรียกสติของคนที่ผ่านการหลับไหลได้เป็นอย่างดี พอเสี่ยวเฉิงลืมตาได้เต็มหน่วย ปรากฏให้เห็นไอ้แก่หัวล้าน ถอยไปยืนเปลือยล่อนจ้อนอยู่ปลายเตียง ไอ้แก่ตัณหากลับ ถอยไปนะ ไม่งั้นฉันจะเอาเชิงเทียนร้อนๆนี่ล่นไข่ไก่ให้ไหม้เกรียมเลยคอยดู <laughs> เอาสิ แบบนี้ค่อยน่าสนุกขึ้นมาหน่อย พุทโธพุทธัง ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ เสี่ยวเฉิงไม่รู้ไอ้แก่นี่มุดออกมาจากรูส้วมบ้านใคร เธอรู้แค่ว่ามือสกปรกนั่นไม่ควรมาโดนตัวเธอ ถ้าเข้ามาอีกก้าวเดียว รับประกันได้ว่าไอ้แก่นั้นจะตาขาดแน่ เสี่ยวเฉิงปาข้าวของป้องกันตัว แต่ไอ้แก่นั้นยิ่งชอบใจ กระโจนหยงๆเข้าหาสตรีรุ่นราวคราวลูกอย่างน่าสมเพช สารรูปไม่ได้ต่างจากตั๊กแตนตำข้าวเอาซะเลย เธอฟาดเชิงเทียนกระทอกหัวล้านของไอ้เฒ่าจนเลือดออก คนตรงหน้านิ่งชะงักไปครู่หนึ่ง ก่อนจะร่วงลงไปกองกับพื้น สภาพน่าสมเพชสิ้นดี <sighs> โล่งอกที่ฟื้นขึ้นมาก่อน ไม่งั้นคงได้เป็นเมียไอ้แก่นี่ไปแล้ว เสี่ยวเฉิงกวาดสายตามองบรรยากาศโดยรอบ มันคือบ้านโบราณที่ทำจากดินเหนียว หน้าต่างทำจากไม้ไผ่สานหลังคามุงด้วยใบจาก บนขื่อคานและเสาบ้านมีกรงเล็กน้อยห้อยเต็มไปหมด ไอ้เฒ่าวิปลาสเลี้ยงสัตว์มีพิษไว้ทำไมกัน มุมทิศตะวันตกมีโต๊ะตัวใหญ่และอุปกรณ์สกัดยาครบครัน บนชั้นไม้ที่อยู่ถัดออกไปมีห่อยาวางเรียงเป็นตับๆ สิ่งนี้ทำให้เสี่ยวเฉิงประมาณการได้ว่าไอ้เฒ่าคือหมอยาแน่นอน ที่นี่ไม่ใช่โรงพยาบาลศัลยกรรมในปักกิ่ง แต่เป็นยุคโบราณ ชุดที่เสี่ยวเฉิงสวมใส่ไม่ใช่ชุดของคนไข้โรงพยาบาลเอกชนชื่อดัง เธอจ่ายเงิน100,000 หยวนเพื่อทำศัลยกรรมหน้าอกและทำจมูก เหตุผลเดียวที่เสี่ยวเฉิงพอจะนึกออก นั่นก็คือ เกิดความผิดพลาดระหว่างผ่าตัด เป็นเหตุให้เธอตายโดยไม่รู้ตัว แล้วมาโผล่ที่โลกใบใหม่ เอาล่ะหนีออกจากกระท่อมแห่งสวยนี้ให้ได้ก่อน อย่างอื่นค่อยว่ากัน เสี่ยวเฉิงจงใจใช้สองฝ่ามือผละประตูออก แต่บานประตูถูกดึงจากด้านนอกพอดี ร่างเพียวผอมของเธอเสียการทรงตัวกระทันหัน ร่างเล็กเอนไปซบบนหน้าอกกว้างของใครบางคน ใบหน้าของเขาไร้ที่ติ คิ้วคมเรียงเส้นเสมือนใช้พู่กันวาด ดวงตาดำขลับทอแสงรัตติกาล กรอบหน้ามีมิติรับกับกรามสันที่เด่นชัด ริมฝีปากหยักโค้งอวบอิ่ม เข้ากับสันจมูกคม จับพลัดจับผลู เรียกว่าไร้ที่ติ เธอไม่รู้ว่าเขาเป็นใครแต่เดี๋ยวก่อนนะ หรือว่าเขาจะเป็นผู้เดียวกันกับไอ้แก่ เขามองเสี่ยวเฉิงด้วยสีหน้าร้ายๆเพราะให้รู้สึกว่าเธอไปฆ่าใครตายบนหัวของเขาอย่างไรอย่างนั้น วูบหนึ่งเผลอสบตาคู่คมโดยบังเอิญทำให้เสี่ยวเฉิงสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง มันเป็นพลังงานที่เบาหวิวชวนขนลุก เขาดูเย็นชาไร้หัวใจเหมือนภูเขาน้ำแข็ง เขาสูง8 ฉือเธอสูงเกือบ7 ฉือผู้ชายอะไรตัวโตไม่พอยังตัวหนาเหมือนกระทิงป่าอีกไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวยังมีหน้าคว้าแขนเธอไว้อีกเสียมารยาทเกินไปแล้ว เฮ้ย ปล่อยนะชั่วตัณหากลับ คำพูดประโยคเดียวทำคนตัวสูงกว่าเบิกตาโพลงทำทีว่าจะฉีกร่างเธอเป็นชิ้นๆ เสี่ยวเฉิงเห็นอย่างนั้นก็กลัวมากยังไม่อยากตายเธอรีบกลับคำอย่างไว อ๋อ โธ่โธ่พ่อรูปหล่อไม่ต้องรุนแรงเลยมีอะไรค่อยๆคุยกันก็ได้ เธอพยายามเอาตัวรอดอย่างสุดความสามารถเสี่ยวเฉิงประมวลผลว่าเอาชนะกระทิงป่าตัวนี้คงไม่ง่ายเหมือนไอ้ตั๊กแตนตำข้าวที่นอนแผ่กระเจียวอยู่ตรงนั้น ทางที่ดีพูดเอาใจไว้ก่อนน่าจะดีกว่าเผลอเมื่อไหร่ค่อยเพ่นหนี เฮ้ยจะบ้าตาย เธออุตส่าห์พูดเอาใจทำไมผู้ชายคนนี้ทำเหมือนโกรธยิ่งกว่าเดิมล่ะเธอพูดอะไรผิดไปงั้นเหรอ นอกจากทำสีหน้านิ้วคิ้วขมวดเหมือนยักษ์ทำไมไม่พูดอะไรเลยล่ะเป็นใบ้เหรอ ไว้กลับไปคิดบัญชีกับเจ้าที่บ้าน น้ำเสียงโทนทุ้มชวนให้ขนลุก คิดบัญชีบ้าบออะไรกันไร้สาระ เอ๊ะ ก็พูดได้นี่ <laughs> ไม่ไปอ่ะโง่ตามกลับไปมีหวังโดนฆ่าหมกบ้านแน่ๆมือหยาบใหญ่ของชายแปลกหน้าพยายามลากเสี่ยวเฉิงไปไหนก็ไม่ทราบช่วยไม่ได้ก็แม่บอกว่าอย่าไว้ใจคนแปลกหน้างั้นลาตรงนี้แล้วกัน เสี่ยวเฉิงรวบรวมแรงอย่างกล้าหาญสูดลมหายใจเฮือกใหญ่เข้าเต็มท้อง เธอออกเสียงจ้า ข่มขวัญกระทิงป่าตรงนั้น ตั้งใจว่าหลุดจากอุ้งมือแล้วจะวิ่งหนีให้ป่าราบ แต่เชื่อหรือไม่ว่าเรี่ยวแรงที่ถูกรวบรวมอย่างยากลำบากมันมีอยู่แค่จึ้งเดียวขายหน้าชะมัด คนตัวสูงข้องใจกับท่าทางพิลึกพิลั่นของสาวน้อย ด้วยความรำคาญใจจึงปล่อยมือในขณะที่เธอออกแรงทำให้ร่างผอมบางของเสี่ยวเฉิงหงายหลังเทิมขาชี้ฟ้าไม่ต่างจากสำนวนที่ว่าหลบพ้นพายุแต่กลับเจอฝนโหมกระหน่ำ คนนิสัยไม่ดีรังแกผู้หญิง เสี่ยวเฉิงเม้มริมฝีปากแน่นว่าจะไม่พูดแต่อดใจไม่ได้อยู่ดีขณะที่เธอกลด่าอย่างเดือดดาลเขาหยุดมองเธอด้วยสีหน้าเรียบเฉยไม่ไหวติง <laughs> ผู้ชายดีๆที่ไหนเขาจะยืนมองผู้หญิงลุกขึ้นเอง เวรกรรมของฉันจริงๆหนีไอ้แก่หัวล้านได้แล้วแท้ๆแต่ต้องมาเจอไอ้กระทิงป่านี่ เสี่ยวเฉิงกดฝ่ามือลูบก้นเบาๆคงระบมไปหมดแล้วละมั้ง ในตอนนี้เองเหมือนว่าเสี่ยวเฉิงจะคิดอะไรออกอยู่ดีไม่ว่าดีความทรงจำบางอย่างก็ไหลทะลักเข้ามาในสมองของเธอเสี่ยวเฉิงได้รับรู้ว่าตัวเธออยู่ในร่างของเจินอี้หลิง เจินอี้หลิงคือสาวน้อยวัย18 ปี ปูมหลังของอี้หลิงใช่ว่าจะดีนัก นางเติบโตภายใต้การดูแลของหญิงวัยกลางคน ผู้มีนามว่าเซียวซิน ผู้มีพระคุณของอี้หลิงไม่ยอมให้เรียกว่ามารดาบุญธรรม แต่ทว่าให้เรียกว่าป้าบุญธรรมแทน เจินอี้หลิงเป็นลูกเต้าเหล่าใครไม่มีใครทราบ รู้เพียงว่าเซียนซินเก็บนางมาจากชายป่าตั้งแต่วัยเยาว์ เซียนซินชุบเลี้ยงเด็กสาวไว้ใช้งาน พอแตกเนื้อสาวก็ขายอี้หลิงให้กับชายในตำบล ใช่แล้ว ชายที่ว่าก็คงหนีไม่พ้นไอ้กระทิงป่า ใช่แล้ว ชายที่ว่าก็คงหนีไม่พ้นไอ้กระทิงป่าตัวนั้นใช่หรือไม่ มิน่าล่ะ ถึงได้ดูโกรธขนาดนั้น คงคิดว่าถ้าราคาแพงอย่างอี้หลิงกำลังหาทางหลบหนีใช่หรือไม่ แต่ พอมาลองคิดดูดีๆ เสี่ยวเฉิงก็ทำท่าเหมือนจะหนีจริงๆนั่นแหละ แต่ทว่าอี้หลิงไม่ได้หลบหนีเสียหน่อย นางมาหาไอ้เฒ่าหัวล้านเพื่อทำเสน่ห์ต่างหาก เจินอี้หลิงชอบพอนายจ้างตัวร้ายเอามากๆ แต่น่าคันนักที่นายจ้างร่างใหญ่ผู้นี้ไม่เสน่หาในตัวนางเลยสักนิด ตั้งท่าจะใช้งานอย่างเดียว เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ ผู้ชายที่เย็นชาและแข็งกระด้างเหมือนก้อนหิน ไม่รู้ว่ามาทำยาเสน่ห์กันในท่าไหน ถึงได้ลงเอยที่เตียงนอน เพราะสาเหตุนี้สินะ เจินอี้หลิงถึงได้จากไปก่อนวัยอันควร สวรรค์เล่นตลกจับพลัดจับผลูให้ไปเสี่ยวเฉิงมาอยู่ในร่างทาสสาวตัวน้อยของกระทิงป่าตัวร้ายซะอย่างนั้น เจ้าเลิกถ่วงเวลาได้แล้ว เสี่ยวเล่อเสี่ยวนี้ยังรออยู่ ใครคือเสี่ยวเล่อใครคือเสี่ยวหนิง ชายเจ้าของเสียงย่างสามขุมเข้ามาใกล้ เขาอุ้มคนตัวเล็กกว่าพาดบ่าด้วยมือเดียว แรงเหวี่ยงจากกำปั้นเล็กๆทุบแผ่นหลังรัวเร็ว แรงมือนุ่มนิ่มของเสี่ยวเฉิงทำให้เขาระคายเคืองเท่านั้น ปล่อยนะ ปล่อยข้าลงเดี๋ยวนี้ไอ้คนบ้าอำนาจ เสียงแหลมเหมือนนกแก้วทำให้คนตัวโตชักจะหมดความอดทน เขาเผลอเหวี่ยงแรงมือใหญ่ฟาดก้นกลมกลึงไปครั้งหนึ่งจนเกิดเสียงป้าบ ไม่รู้ว่าที่เงียบไปเป็นเพราะจุกหรือเพราะตกใจกันแน่ แต่เงียบไปสักก็ดี ขืนกล้าแหกปากอีกจะไม่ใช่แค่ตีก้น แค่พบกันหนแรก เขาก็ทำให้ผู้หญิงมาจากต่างโลกหมั่นไส้จะตายชัก น้อย ไอ้คนป่าเถื่อนนี่ กล้าตีก้นฉันงั้นเหรอ ได้ เดี๋ยวได้เห็นดีกัน